ถามว่าทำไมพี่ส้มมาเดิน อ่า นิวยอร์ก Botanic Garden ค่ะ เป็นคนชอบต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย มาลุ้นกันนะคะว่าจะเหลือดอกอะไรให้ดูบ้างนอกจากดอกไม้อย่างเรา ฉันกับกระตุยค่ะ
อ๋อ
อยู่เมืองไทยไม่รอดนะเนี่ยต้นเนี้ย ไม่รอดก็คือว่าผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกอะไรเงี้ยต้องมัดละใหญ่ขนาดนี้ ต้องมีคนแบบมาขอหวยแล้ว เริ่มเดินทางแล้วนะคะ วันนี้เราจะไป Botanic Garden คุณอยู่กับ ANGIE และนี่คือให้เจ้พาไปนะ วันนี้เจ้พาไปสวนค่ะ ไปชมธรรมชาติหลังจากชมอะไรผิดธรรมชาติมานาน ซึ่งสิ่งที่ผิดธรรมชาติคือ ดิฉันเอง วันนี้ใส่สไบค่ะ ห่มสไบท่ามกลางแดดร้อนเปรี้ยง ให้ดูท้องฟ้าอันเจิดจรัสของวันนี้นะคะ แล้วถามน้องสาวว่าวันนี้เรียกว่าอากาศดีแล้วใช่ไหม น้องสาวบอกใช่ อย่างเงี้ยเรียกว่าอากาศดีแล้ว ดอกไม้คือหลุดไหมอะ อย่าหลุดนะลูก แดด บอกแล้วว่าที่นี่ต้องวิ่งตามรถเมล์ให้ทัน ใช่ มีที่นั่งด้วยค่ะ วิ่งตามรถเมล์ทัน โบกรถเมล์ที่ต้องโบกรถเมล์ด้วยนะคะ ลงรถไฟใต้ดินแล้ว รถไฟใต้ดินที่นี่ก็วิ่งบนดินนะคะ พอเหมือนออกจากเมืองอะไรเงี้ย ก็จะวิ่งข้างบนละ ไปค่ะ เราจะเดินไป นิวยอร์ก Botanic Garden เป็นทัวร์เดินตามน้องสาวนะคะ Bronx Park ปิดสี่ทุ่ม หาทางเข้ากันไม่เจอค่ะ ข้ามข้ามภูเขาไปก่อนหนึ่งลูก อันนี้ยังไม่ถึงนะ Botanic Garden นะ อันนี้แค่เหมือนแบบ Bronx Garden อันนี้สวนสาธารณะ นิวยอร์ก Botanic Garden East Gate ส่วนเนี้ย ส้มเคยมาเดินหนเดียว เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว ในความทรงจำก็คือใหญ่มาก แล้วตอนนั้นขนาดเดินแบบอากาศยังไม่ร้อนเท่านี้นะ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนนี้เสียค่าเข้านะคะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าค่าเข้าเท่าไหร่ ถามว่าทำไมพี่ส้มมาเดิน อ่า นิวยอร์ก Botanic Garden ค่ะ เป็นคนชอบต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฤดูนี้ก็คือโพดโพอยู่นะ แดดน่ะ แล้วก็เขาจะมีจัด exhibition ช่วงนี้ก็จัดเป็นแบบ Alice in Wonderland อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะไปดูกันว่า อ่า เป็นแบบไหน แต่อันดับแรกก็คือหา Alice in Wonderland ให้เจอก่อนเขาเดินมาทางไหนกันวะ ถ้ามาช่วงเหมือนแบบช่วง Cherry Blossom บานนะคะ ก็จะแบบก็ส่วนนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งที่หมายที่มาดูดอกดอก Cherry Blossom แต่พอดีส้มมามันไม่ใช่แค่ไม่บานนะ ก็คือมันงอกใบหมดแล้ว ดอกร่วง เปลี่ยนเป็นใบทั้งต้นแล้วเรียบร้อย ดอกกุหลาบจะมีให้ดูไหมวะ มันร้อนแล้วอะมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเหลือดอกอะไรให้ดูบ้างนอกจากดอกไม้อย่างละ ใหญ่มากนะ ใครจะมาก็แบบเตรียมขาเตรียมร่างให้ดีๆ มี สองร้อย Community Garden in Bronx ก็คือในเขตบรอนซ์มีแบบอีกหลายหลายแบบ garden มาก ๆ นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ Medieval Garden
Edible.
Edible อ๋อ นี่ฉันสนใจอันนี้มากเลยอ่ะ Apple เหรอ หรือฝรั่ง แล้วต้นไม้ในสวนนี้คือเขากินให้ดิฉันเก็บกินได้ไหมคะ จะจุบเขากินละหนึ่ง จริงวันนี้ใส่ชุดไทยนะห่มสไบ เธอมะพร้าว เดินผ่านทุ่งดอกไลแลกนะคะ ซึ่งไม่เหลือดอกให้ดูแล้ว Everything เนี่ย around here เนี่ย lilac เหรอ ใช่ lilac ล้วนๆ แต่เป็น lilac ที่แบบว่า เนี่ย ก็คือดอก ไม่เหลือแล้ว ไลแลกเป็นดอกไม้ที่แบบส้มชอบมากเลยนะ เพราะว่าหอมมาก ดูใบไปก่อนนะคะ พันดูใบ ดอกดูเอาจากในนี้ค่ะ New York lilac อุ้ยถ้าบานหมดนะ ทุ่งเนี่ยมันจะหอมแบบหอมมากอะเรามีความหวังที่กุหลาบ สวนกุหลาบนะคะ Peggy Rockefeller Rose Garden ซ่อมแซมแล้วก็ทำสำเร็จในปี หนึ่งเก้าแปดแปด หุบกุหลาบค่ะ คือหมายถึงกุหลาบอะหุบหมดแล้ว แดดแรงดีมาก เหี่ยวมากเลยอะสงสารน้อง <laughs> น้อง ดูดอกไม้ตรงหูดิฉันไปก่อนค่ะ ถ้าอย่างนั้นน่าอันนี้เหมือนพันธุ์แถวบ้านเลยเธอ คือมาแบบมัน summer แบบ summer summer ร้อนเต็มที่แล้วอะดอกไม้มันก็เลยแบบลุ้นเอา อุ้ยอันนี้น่ารักเธอ อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ไม่ใช่กุหลาบ แต่น่ารักมาก อุ้ยน่ารักจังเลย น้องคืออะไรน่ะถ่ายรูปคู่กับน้อง เราท่องเที่ยวตามธรรมชาติด้วยอะค่ะ แต่ไปคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะแบบ อุ๊ย perfect ดอกไม้เต็มสวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้หรอก อยู่ที่ดวงพูดเลย แล้วถามว่านี่ดวงดีไหม อย่างที่เห็น เราเบื่อเดินแล้วนะคะ เราก็เลยนั่งแทรมแทน ไหนคะเขาแกกระต่ายกระต่ายกระต่าย กระตุยกระตุย เราต้องรอเขามาปล่อยเราใช่ไหม
Last stop, last stop, this is the last stop.
นี่เขาเป็นตีมอลิสเดอดูดิเขามีเพนถ้วยอ่ะอยู่บนเท้าเธออ่ะ มีหนูถ้วยชาอะไรอย่างนี้ พูดถึงมันเป็นแหล่งการเรียนรู้เนาะ สวนอะท่องเที่ยวด้วยเรียนรู้ด้วย ออกกำลังกายด้วยวันนี้คิดว่าจะเดินได้กี่หมื่นก้าวค่ะคุณทิปนี พอเล่นนั่งรถค่ะ ไม่เน้นเดินนะคะ น่ารักน้องกระตุย ฉันกับกระตุยค่ะ เขาไม่ให้ปีนต้นไม้นะคะเสียใจจังฉันจะเดินเข้าไปนะ อืม อุ๊ยตรงนั้นมีไฮเดรนเยียล่ะเธออีน่ารักจังเลยดอกอันนี้สวยจัง ดอกไม้หน้าตาแปลกๆเต็มไปหมดเลยมีความสุขอ่ะ หน้าตาคนจอยเส้นทางที่ต้องก้าวไปนะคะ อุ้ยสวยอ่ะเธอ คนชอบดอกไม้คือกรีด ดอกไม้สีม่วงหาดูยากนะมันเหมือนเป็น pigment ที่มันแบบไม่ค่อยมีอ่ะสีม่วงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ตามธรรมชาติมันจะหาดูยากกว่าสีอื่นน่ารักอ่ะขอถ่ายตรงนี้ด้วยได้ไหมอ่ะ มันแบบ งาวดูจี หอมไหมไหนดมสิ ไม่หอมว่ะ <laughs> ไม่มีกลิ่นว่ะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงโดมขาวๆนั่นนะคะ ขอฉันกับดงดอกขาวอ่ะ น่ารัก ทางเข้า อ่ะเข้าแล้วนะคะ อุ้ยดอกม่วง อันนี้อยู่ในเรือนกระจกแล้วนะคะ ก็เลยเหมือนแบบปลูกตระกูลดอกไม้เมืองร้อนได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกระฆังแก้วอ่ะ
นั่นน่ะนะ
ระฆังแก้วบ้านเรามันจะห้อยอ่ะอันนี้มันจะไม่ใช่
มึงกูว่าไม่ใช่ <laughs> กูว่าที่พูดมาไม่ใช่เลยสักอันหนึ่ง
มัวผสมไปกันหมด
เอออุ้ยดอกนี้น่ารักคาร์เนชั่นป่ะ ก็ใช่แหละ คิดเอาว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ แกดอกนี้น่ารักมาก มันคือดอกอะไรอ่ะ <coughs> เอ๊ะดูน้องสิ น้องหน้าตาน่ารักมาก
Red Tiger
Red Tiger เอาเนี้ยเหรอ Chinese Lantern อ๋อ ตะเกียงจีน เป็นพันธุ์ Red Tiger
วันเนี้ยเริ่มวันแรก
Grandiophorum
วิลากสวยมากเลยอ่ะ
แล้วกล้วยไม้ แกอุ๊ยตรงนั้นสวยมากเลยอะ ตรงที่ยืนกันอยู่อะมีคนถ่ายรูปให้แล้วดีใจอ๋อ sensitive plant มายารามนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า sensitive plant ฟรี อ๋อ bat flower จริงด้วยว่ะ ดอกค้างคาว ค้างคาวแล้วเมื่อไหร่จะยั่งยืนนะคะ ดู Botanic Garden แล้วก็คุยกันเรื่องอะไรคะ ผักกูด ผัดน้ำมันหอย อะไรอย่างเงี้ย ผักตบมันน่ารักเนอะ ไอ้พันธุ์เนี้ยไม่ค่อยเห็นที่ไทยแล้วนะ พันธุ์ก้านป้อมๆอ่ะ ใช่ มันจะเป็นก้านยาว
ไม่แต่ที่กลับไปก็ไม่เห็นแล้วนะ
ๆ อืม แบบเมืองไทยเลยนางในวรรณคดีมาก ฟึบหันไปเป็นดอกบัวหลวงค่ะ โอ้ดูในนี้มีบัว สวยมากเลย สวยจังเลยมุมเนี้ย ปกติบัวมันจะบานแค่ตอนเช้านะ สวยมากแล้วแดดก็คือดูจากหน้าฉันได้เลยอะว่าตาหยีแค่ไหนอะแดดไม่ไหวแล้วแม่ ตาบอดแล้วจริง ใส่แว่นเข้าไปก่อนนะคะสึบเนี่ยพวกเนี้ยบัวสาย ใช่ที่กินสายอะ <laughs> ที่กินสายบัวมัน ใช่อันเล็กๆอะค่ะพวกพวกเล็กๆอย่างเงี้ย มันจะมีตระกูลที่เป็นบัวสาย อันนั้นเห็ดนะคะ กรุณามองให้เป็นเห็ด เดินเล่นในทุ่งดอกลิลลี่ เอาเมื่อกี้เห็ดมันฟูสองอันนะ อันนี้มันฟูหนึ่งแบนหนึ่ง สมกับที่เป็นเห็ดค่ะ ยืดได้หดได้ <laughs> สมกับที่เป็นเห็ด พูดอะไรออกมา <laughs> พูดอะไรออกมาอันนี้ก็เข้ามาอยู่ในนิทรรศการแล้วนะคะ เพราะว่าข้างนอกร้อนมาก อ้าว เป็นแบบว่าหาทางกลับบ้าน เป็น astronaut หลงป่าหาทางกลับบ้าน แล้วมีลูกกระตาจระเข้ซ่อนอยู่ตรงนี้ อุ้ยมีหูกระต่าย อ่าเปิดออกค่ะ เขาเปิดออกกันนะคะ บ้านนี้เขามีอะไรหรอ บ้านอลิสหรอ
เป็นบ้านที่แค่เอาอิฐมาวาง
บ้านเห็ด
บ้านเห็ดหรอ โอ้โห เสียงนกก็คือ
นี่ไงมาชูแล้วคืออุ้ย
อ้า
เย็นน่ะ
ว
แค่ไม่มีแดดอะก็เย็นแล้วค่ะ
ไม่ร้อน
Emergency exit เขาก็มี
ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเห็ด นี่ต้องอ่าน
มันเป็นพลาสติกอ่ะ
inspired by Alice Cottage made from mushroom อ่ะเธอ A bit of this lesson house are made from mushroom
ที่พอเห็ดแน่เลย
เพราะเห็นหรอ
เอ
ใช่
อ Mold and fill with substrate
แต่ป้าเนี่ย
that the fungi can use as fuel จริงที่เพาะเห็ดทำจากที่เพาะเห็ด ไม่น่าถึงเรียกว่าบ้านเห็ดเนาะ ฟังใจ
ทำไปแล้วด้วย Makes all kinds of
แต่พี่ว่าอันนี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อปลูกเห็ด Hi Hi เรายังอยู่กันที่ Botanic Garden นะคะ ให้เจ้พาไปนะวันนี้เจ้พามานิวยอร์ก Botanic Garden ค่ะ อยู่ที่เขตบรอนซ์นะคะ ต้องนั่งรถจากในเมืองจากเวสต์นิวยอร์กนั่งรถเมล์มาต่อรถไฟ แล้วก็ถึงมาถึงนี่เนาะช่วงซัมเมอร์มันก็จะดอกไม้ที่มันเป็นในช่วงของสปริงอะค่ะ พวกดอก เอ่อ <coughs> ไลแลกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแห้งไปหมดแล้ว เขาก็เลยเหมือนแบบพอช่วงซัมเมอร์จริงๆเขาจะจัดแบบว่านิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เป็นธีม Alice in Wonderland เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแบบกระต่าย เห็นยายกระตุย เห็นน้องเห็ดอะไรอย่างเงี้ย เป็นกิมมิคเล็กๆให้แบบให้มาดูกันแต่ถามว่าคนมาเยอะไหมก็มาเยอะนะ ยิ่งแบบพอเย็นๆ อากาศดีอะไรเงี้ยก็มากันใหญ่เดี๋ยวจะมีน้องกระตุยให้ดูนะคะดูน้องกระตุยนะชวิงดูเงาในน้ำสิช่างน่ารัก อยากให้สวนที่ไทยทำอะไรแบบนี้อะแต่ว่านะ ก็ร้อนอะเข้าใจว่ะ The New York Botanic Garden นาฬิกาโรเล็กบอกเวลาตรงด้วยนะ สู้ของไทยไม่ได้เลยค่ะ ของไทยก็คือหอนาฬิกามีสี่ด้าน บอกเวลาไม่ตรงกันเลยสักด้าน ฉันละแบบว่า เอ๊ะ แล้วฉันยังไงเชื่อไหนได้บ้าง ช้อปปิ้งต้นไม้ค่ะ
กล้วย
อุ้ยเฟื่องฟ้าไหมเธอ
กล้วยด่างกล้วยด่างกล้วยด่าง
กล้วยด่าง กล้วยด่าง
กล้วยอะไรปลา
ที่บ้านขายสามต้นร้อยนะ กล้วยด่าง ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่ง แสงแดดไม่ได้ <laughs> ลดทอน แม่หญิงจะเป็นลมแล้วนะคะ ตอนนี้ ดอกไม้ยังสลด อุ้ยดอกลิลลี่อ่ะ เทปนี้มีแต่ดอกไม้ ของที่ระลึกมันคืออุ๊ยตายละ อันนี้ขอโทษนะคะ ความเป็นคน ความเป็นคนใจบาปหยาบคายของฉันนะคะ มันทรงมันไม่ใช่เผ็ดอะเนาะ สีด้วยอะไรด้วย เขาจัดธีมอลิสนะ อุ้ย อันนี้เป็นแบบควีนหัวใจแดง น่ารักมากเลยอ่ะ แกนี่น่ารักเนาะ สิบสี่ ไม่หรอก อุ้ย เธอเธอ อันนี้คือหนูใช่ไหมอ่ะ น่ารักอ่ะ ฮิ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 อ๋อ อันนี้เป็น อันนี้เป็นผ้าเช็ดแว่น น่ารักจังเลยกี่บาทอ่ะ สี่เก้าห้า เอาสอง อันนี้แมกเนตใช่ไหม เอาอีกสอง พี่ส้มนะเป็นคนเดียวที่แบบ ของทุกร้านตกพี่ส้มได้ ตกพี่ยังจี้ได้ เออหนังสือ Alice in Wonderland น่ารักไหม สิบห้าบาท มีของลดราคาไหมนะ หาก่อน หาของลดราคาก่อน ร่มกี่บาทอ่ะ ร่มยี่สิบแปดเหรียญ ฉันชอบลายร่ม ซื้อเนาะ แพงกว่านี้ก็ซื้อมาแล้วกลัวอะไร ของน่ารักมาก คนชอบต้นไม้อย่างฉันก็คือ เป็นลม ถุงเท้าลายอลิส ถุงเท้าลายเห็ด นี่ถุงเท้าลาย Botanic Garden โอ้ตาย สิบหกบาท สิบหกเหรียญดอลลาร์นะคะ น่ารักมาก เป็นโรคบ้าถุงเท้าอะ ทำเหมือนอยู่เมืองไทยจะใส่ น้องกระตุยค่ะ Alice in Wonderland ก็ต้องมีกระตุยใส่บ้านสิคะ
มันอยู่กัน
นี่ไงน้อง
คนเอาอาหารมาให้ตัวตุ่น
ไอ้
ลิงกับกัง
อันนั้นกระรอก อุ้ยน้องคนนี้ น้องคนนี้น่ารักมากเลยอะต่ายอรไทย ร้องเพลงสิ
นุ่มๆเนอะ
น่ารักจังเลยอ่ะ หันมาหน่อยสิเธอ เฮ้ยแต่เอาจริงพี่มาอเมริการอบนี้พี่รู้สึกว่าพี่แบบเจอสัตว์ <laughs> เยอะมากเจอกวางบ้านข้างบ้านในตองอ่ะพี่เซอร์ไพรส์มากนะ เออแล้วเขาเดินมาบอกว่าเออเนี่ยวันนี้เจอกวางฉันบอกฮะ บ้านเธอมีกวางเหรอ มีเนี่ยอยู่ข้างๆกำแพงฮะ กวางแบบกวางเหรอนึกว่ามันพูดถึงแบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จฉันเดินออกไปอ่ะฉันก็เห็นตัวอะไร น้ำตาลน้ำตาลนอนอยู่กูก็นึกว่าหมานึกออกมาคือสีแม่งเหมือนไอ้ดังสีแม่งเหมือนหมามากอ่ะกวางจริงค่ะท่านผู้ชม กวางกมลชนก อ่ะรู้อายุอีกแล้ว Forest เราจะไป ออกเสียงว่าอะไรคะทุกท่านทะเลทราย
Desert
Desert ค่ะกูเกือบออกว่า dessert แล้วเมื่อกี้ น่ารักจังเลยค่ะ เปลี่ยนชุดเราด้วยค่ะเพราะว่าไม่ไหวแล้วร้อน ต้นไม้ตัดเป็นรูปไอเนี้ยลูกเต๋าไดซ์ เอ้ยเอ้ยนี่เป็นรูปไพ่ เออเขาก็แบบมีกิมมิคของเขานะเธอ อุ้ยกระรอกอ่ะ อันนี้เป็นอะไรข้าวหลามตัดปะ
มีข้าวหลามตัด
เหมือนข้าวเหนียวตัดไหมคะ ไม่เหมือนไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลย อุ้ยเธอมันสวยอ่ะ
เห็ดกลับสู่สภาพแบบ
ออกแล้วนะต้นไม้ใหญ่มาก มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าใหญ่ๆอยู่เมืองไทยไม่รอดนะเนี่ยต้นเนี้ยไม่รอดก็คือว่าผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกอะไรเงี้ยต้องมัดละใหญ่ขนาดนี้ ต้องมีคนแบบมาขอหวยละ กลับแล้วค่ะมาเดินตั้งแต่ เที่ยงตอนนี้ก็หกโมงสิบห้านาทีนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวเย็นกินกันแล้ว สถานี Botanical Garden แท็กซี่ เดินตามเพื่อนไปค่ะ
จะบอกว่าเหม็นไหม
ทัวร์ตามเพื่อนต้องปิดฝั่งนี้ไหมมึง ไม่งั้นมันจะไม่ไป เกาหลีอุ้ยนั่นเรา One way แม่นบอ แล้วก็ to Grand Central ปะ Off-peak เอาของเธอไปด้วยเลยเนาะ
อ่าได้
แล้วก็ อ๋อ อันนี้เหรอ เอา go to next screen approve ละ เสร็จแล้วค่ะ ซื้อตั๋วโดยการแนะนำของน้องสาว ปริ้นครบปะมึง นี่เขาจะปริ้นตั๋วมาอย่างนี้ Thank you กลับแล้ว นักท่องเที่ยว Grand Central Station ค่ะ ก็มันสามารถต่อไป subway อะไรได้ด้วยนะ ก็โผล่สี่สิบสอง Street จริงๆมันแบบว่า การคมนาคมมันดีมากจริงๆที่นี่ เฮ้ยน้องหมา
วิ่งวิ่งสู้ชีวิต